สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewRatnStory นะคะ วันนี้อากาศดีมาก เห็นแดดแบบนี้นะ แต่อยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ สิบสี่ สิบห้า องศานะ ก็กำลังเย็นสบายนะคะ แต่มีแดดมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเดินข้างนอกได้ชิลมากขึ้น ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงเกือบบ่ายโมงแล้ว เรากำลังจะเดินไปหาของกินกันนะคะ จะไปหาอะไรกินที่ซับเวย์ค่ะ ถือว่าเป็นมื้อแรกของเราเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศระหว่างเราเดินไปที่ซับเวย์นะ อากาศดีมากวันนี้ตอนนี้มีดอกไม้สวยมาก โอ้ ตกใจเสียงหมาเห่าเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นกัน เราชอบบรรยากาศวันนี้มากเลยค่ะ แดดดีมากๆ แต่ไม่ร้อนนะ เพราะว่าตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า องศา จากที่เราอยู่ไปร้านซับเวย์ก็ไม่ใกล้นะคะ แต่ก็ไม่ไกลเกินไป ถือว่าเดินออกกำลังกายกันนะ แต่ว่าตอนนี้เราสองคนหิวมากเลย เพราะว่ามันเป็นมื้อแรกของเรา <laughs> เมื่อกี้คุณยายหลบกล้องเรานะคะ แต่เราก็แพลนขึ้นไปข้างบนฟ้าแล้วนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร
พักพักตรงนี้นิดนึงนะก่อนเผื่อเขาเดิน
ตรงนี้เป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึง ซับเวย์กันแล้วนะทุกคน ตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะของ อี ไอ ที ก็จะมีนักเรียนต่างชาติมาเรียนที่นี่กันเยอะ รวมถึงคนในประเทศนะคะ ก็มาเรียนที่นี่ อารมณ์เหมือนเป็นโรงเรียนเทคนิคนะ ก็จะมีสายอาชีพต่างๆ จัดคอร์สให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมนักเรียนหลากหลายเชื้อชาติมากๆ วันนี้เป็นวันที่โรงเรียนเปิดนะคะ จะสังเกตเห็นว่า รถเยอะมากนะคะ บริเวณของโรงเรียนก็คือสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้ แล้วก็ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นโรงเรียนเหมือนกัน ซึ่งที่ที่เราจะไปกินซับเวย์อ่ะ ก็คืออยู่ในตัวอาคารตรงนั้นเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินข้ามถนนกันไป ข้ามถนนกัน เห็นนะ เห็นป้ายซับเวย์แล้วนะทุกคนถึงแล้ว อุ๊ย ตรงนี้ก็จะเป็นมีจิมด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยากมาออกกำลังกาย ก็มาตรงนี้ได้ โอเค ถึงร้านซับเวย์แล้วทุกคน ก็ไม่ใช่ร้านใหญ่นะ เป็นร้านเล็กๆ ในบริเวณที่เราอยู่อ่ะ ก็คือมีแค่ร้านเดียว เท่านั้นนะคะ ไม่มีตัวเลือกอื่นเลยสำหรับซับเวย์นะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปสั่งอาหารกันก่อนนะคะ
ไอตัวนู้นก็น่ากินนะ ตัวเป็นปลาน่ะซอสอ่า hot sauce barbecue barbecue sauce and spicy mayo please.
Uh, we don't have any spicy mayo
อ๋อ
I'm afraid.
เอ่อ mayonnaise.
Mayonnaise?
Mayonnaise.
Would you like salt and pepper on it?
Yes, please.
Um, yeah, just uh, recommended one. What is it?
Yeah, that's it. Yeah. The mayonnaise,
Hot sauce ไหม
hot sauce,
บาร์บีคิว
and barbecue sauce.
Would you like salt and pepper?
Yes, please.
Tomato, carrot, pickle.
That's your one.
Thank you. นี่ของพี่นิว อันนี้ของรัฐนะครับ ว้าว น่ากินมากทุกคน ดูความยืดนะ และสั่งมอสซาเรลล่าชีส พอร้อนๆมันก็เลยยืดแบบนี้ทุกคน มันน่ากินมาก เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้หิวมากแล้ว กินไปครึ่งหนึ่งแล้ว อิ่มแล้วค่ะทุกคน อาจจะเหลือเก็บไว้กินมื้อถัดไปนะคะ โอเค ตอนนี้เรากินซับเวย์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มมาก แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินย่อยกันนะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นกันนะทุกคน
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง NewRatnStory เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับ อี พี ต่อไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะพาเดินเที่ยวชมวิวที่ไหนกัน และขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ และทุกท่านที่ได้กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่องของเราแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ